สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโอโตต้าท่าจีนนะคะ ในรายการโตโยต้าท่าจีนตะลอนทัวร์ค่ะนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาในโอกาสนะคะ ส่งท้ายปีเก่านะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ วันนี้นะคะโอจะพาไปพบกับความสนุกในแต่ละ อี พี ค่ะ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ว่านะคะโตโยต้าท่าจีนนะคะ พาคุณไปตะลอนทัวร์ที่ไหนกันบ้าง ไปชมกันเลย
สวัสดีครับพบกับน้องท็อปนะครับเซลล์เสื้อส้มนะครับวันนี้เราอยู่ในรายการท่าจีนตะลอนทัวร์นะครับซึ่งเป็น อี พี แรกเลยนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับเป็นรายการประกวดพระเครื่องนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่ในงานนะครับประกวดการอนุรักษ์และอนุรักษ์บูชาพระเครื่องและเหรียญพระคณาจารย์ทั่วประเทศครั้งที่สี่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจของเรานี่เองนะครับ
สวยๆก็หลักแสนอยู่แล้วฮะแสนกว่าสองแสนครับ
โอ้โห โอ้ ครับวันนี้ผมผมขอทราบราคาได้ไหมครับ
ตรงนี้แสนห้าครับ
ว้าว
ถ้าสวยๆก็เล่นกันหลักล้านนะครับอันนี้
โอ้ สวัสดีครับมาพบกับน้องท็อปเซลล์เสื้อส้มอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการท่าจีนตะลอนทัวร์ อี พี ที่สองนะครับ และนี่ก็คือรถสเกล
สเกลนี่มันก็คือรถจริงย่อส่วนฮะในขนาดหนึ่งต่อสิบฮะย่อลงมาหนึ่งต่อสิบ
อ๋อ ครับผมเห็นคนขับจะต้องใช้ทักษะของตัวเองพอสมควรเลยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะเหมือนรถจริงเลย ใครจะเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิ ฉันล่ะสิ
โอเคครับวันนี้มาพบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งครับกับท่าจีนตะลอนทัวร์ อี พี ที่สามนะครับวันนี้เอาใจสายมูกันไปเลยนะครับว่าวัดไหนเด็ดวัดไหนดังนะครับ โอเคครับทีนี้ผมอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับที่วัด ไผ่จระเข้นะ
ธูปนะครับเก้าดอกนะครับ
จุดธูปเก้าดอกนะครับผม
ครับผม แล้วก็ บอกเจ้าแม่ตะเคียนว่าเรามาไหว้พบมาเคารพท่าน
อ่า
และขอโชคขอลาภจากท่านได้เลยนะครับ
ครับเรามาอยู่วันที่สองแล้วนะครับก็บอกเลยครับว่าวัดนี้นะครับใครจะคิดอะไรให้สมดังปรารถนาต้องมาวัดนี้นะครับวันนี้บอกเลยว่าดังมากๆนะครับแต่จะบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยชื่อว่าหลวงพ่อสมหวังครับนั่นก็คือเราอยู่ที่วัดกลางบางพระนั่นเองที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม สู่วัดที่สามครับซึ่งบอกเลยครับว่าวัดนี้บรรยากาศขลังมากๆเลยนะครับที่นี่ดังเรื่องของขันน้ำมนต์นะครับชื่อว่าวัดสว่างอารมณ์หรือวัดของอาจารย์แปะนั่นเองอยู่ในเขตพื้นที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าขันน้ำมนต์เนี้ยเป็นเลขอะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์เสื้อส้มค่ะน้องปูเป้ค่ะ กับรายการท่าจีนตะลอนทัวร์สำหรับวันนี้นะคะ น้องปูเป้นะคะ พามาพบกับงานประจำปีวัดไร่ขิงนะคะ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชุมชนเกาะไร่แท่นอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
โตโยต้าท่าจีนตะลอนทัวร์พาพบอาชีพแปลกสร้างรายได้หลักล้าน และนี่คือเหยี่ยวไล่นกค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเซลล์หลังนะครับ อยู่ในรายการท่าจีนตะลอนทัวร์ครับผม วันนี้เราอยู่กันที่หอภาพยนตร์นะฮะศาลายาจังหวัดนครปฐมนะครับ ผมสวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับเซลล์หลังเหมือนเดิมนะครับ เราอยู่ในรายการท่าจีนตะลอนทัวร์ครับผม วันนี้เราอยู่กันที่สนามบินเล็กศาลายานครปฐมของเรานั่นเองนะครับ
The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't Control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end.
ครับผมสวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับเซลล์หลังนะครับในรายการท่าจีนตะลอนทัวร์นะครับมาเราเดินทางมาถึง อี พี ที่ เก้า แล้วนะครับวันนี้เซลล์หลังมาบุกงานองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะนะคะ เป็นยังไงบ้างดูคลิปนะคะ ดูวิดีโอกันแล้วนะคะ ที่ผ่านมาในปี สองห้าหกหก นะคะ แล้วท่านผู้ชมล่ะคะชอบ อี พี ไหนนะคะ ชอบ อี พี ไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ พิมพ์แนะนำหรือว่าชอบ อี พี นี้หรือชอบ อี พี เดียวกับโอนะคะ เหยี่ยวไล่นกค่ะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ แล้วนะคะในปีหน้าค่ะนะคะ เริ่มต้นใหม่อยากให้โตโยต้าท่าจีนตะลอนทัวร์ไปที่ไหนหรือว่าไปทำกิจกรรมอาชีพอะไรนะคะ ก็พิมพ์แนะนำหรือคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะโอนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะเนื่องด้วยปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็ขอให้คิดสิ่งใดประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ตลอดปีเฮงๆรวยๆนะคะ